และขณะนี้นะครับคุณลุงช่างเขาก็กำลังทำการเก็บงานก่อนที่จะทำการจัดส่งให้คุณพี่ลูกค้านะครับ พอดีว่าคุณพี่ลูกค้านะครับเขาได้ทำการสั่งซื้อฐานไม้สักขนาดใหญ่นะครับผมหรือว่าสแตนทรงสูงก็ได้นะครับ งานนี้นะครับผมก่อนที่ผมจะทำการจัดส่งนะก็เลยถ่ายวิดีโอเอาไว้ให้คุณพี่ลูกค้าท่านอื่นๆดูด้วยนะครับ ฐานชิ้นนี้นะครับเป็นงานไม้สักเกรด luxury นะครับ luxury คืออะไร luxury ก็คืองานไม้สักเนี่ยนอกจากจะสวยแล้ว เนื้อไม้เขาจะต้องแข็งแรง เนื้อไม้เขาจะต้องดีจะต้องตรงด้วยนะครับ งานชิ้นนี้นะครับ ขนาดความสูงนะครับ วัดจากพื้นจนถึงตัวฐานด้านบนเลยนะครับ 1 เมตรครับ วัดด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ กว้างคูณยาวของพื้นที่ที่จะวางพระพุทธรูปได้นะครับ หรือว่าวางสิ่งของที่จะเอาไว้โชว์ได้นะครับ 85คูณ60 เซนด้านหน้า 85 ความลึก 60 เซนนะครับ กับขนาดความสูง 1 เมตรนะครับผม งานนี้เป็นงานไม้สักและลวดลายที่คุณพี่เห็นด้านข้างของตัวฐานนี้ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นงานเดินลายเส้นทอง ประดับกระจกสีสวยงาม งานนี้เป็นงานหัตถกรรม 100% นะครับผม งานฝีมือล้วนๆเลย ลวดลายด้านทั้งลวดลายด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหลังทั้งหมดนะครับ เกิดจากการที่คุณพี่ช่างเนี่ยเขาค่อยๆทำการขดเส้นขมวดปมทีละเส้นนะครับผม งานนี้ไม่มีคำว่าแผ่นสำเร็จรูปแต่อย่างใดนะครับผม ชิ้นนี้นะครับผม 22,000 บาท ที่ศูนย์บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับสำหรับคุณพี่ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับแคปภาพนี้เอาไว้พอแคปภาพนี้เสร็จนะครับคลิกลิงก์ไปที่หน้าโปรไฟล์มันจะเด้งไปที่ LINE ครับส่งภาพนี้พร้อมแจ้งที่อยู่จัดส่ง หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับคุณน้องเจ้าหน้าที่ไตรลักษณ์ก็ได้นะครับผมที่ศูนย์ไตรลักษณ์เปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องไตรลักษณ์เอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมมีผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ๆนะก็จะนำมาลงเสนอในช่องนี้เป็นช่องแรกๆเลย